สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai อัปเดตข่าวสารวงการมวยทาง YouTube ครับ ผ่านช่อง YouTube Sor phattanachai วันนี้มีข่าวสารวงการมวยมานำเสนออีกแล้วครับ เป็นเรื่องราวของซุปเปอร์บอนที่ออกมาพูดหลังเกมนะครับ เพื่อนๆคงพอได้ทราบข่าวนี้มาบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองฟังดูกันอีกทีซุปเปอร์บอนบอกว่าอยากจะชกในกติกา MMA กับแม็คเกรเกอร์ครับ หลังดับซาบเรโตเซียนครับ แล้วก็พังอาจขึ้นเป็นแชมป์โลก ONE KICKBOXING รุ่นเฟเธอร์เวทในศึก ONE First Attack เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ครับซุปเปอร์บอนก็เปรยนะครับบอกว่าอยากจะลองของใหม่ในกติกา MMA โดยมองว่าคู่ต่อสู้ที่อยากจะเจอที่สุดคือ ConorMcGregor จอมเกรียนชาวไอริชจากเวที UFC ครับซุปเปอร์บอนถูกผู้สื่อข่าวถามถึงการปะทะเดือดระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครับนักมวยเพื่อนรุ่นน้องสุดซี้กับเจ้าตำนานการต่อสู้แบบผสมผสานจากฝั่งอเมริกาดิมิเทรสจอห์นสันในกติกาลูกผสมมวยไทยบวก MMA ครับในศึก 1X ที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปี ONE Championship ซุปเปอร์บอนเห็นว่ากติกานี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนครับ โดยยกที่ 1 แล้วก็ยกที่3เนี่ยเป็นการชกในกติกามวยไทย ส่วนยก 2 และยก 4 เป็นกติกาการต่อสู้แบบผสมผสาน เขาจึงรู้สึกสนใจและก็อยากจะลองดูสักตั้งหากมีโอกาสนะครับ โดยซุปเปอร์บอนก็พูดประมาณว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับผม เพราะผมไม่เคยเห็นที่ไหนจัดกติกานี้มาก่อน รถถังก็เก่งในกติกามวยไทย ดีเจก็เก่งในการต่อสู้แบบผสมผสาน ซึ่งต่างคนต่างต้องสู้ตามเกมถนัดของตัวเอง ถ้าผมมีโอกาสผมก็สนใจนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ผมอยากลองดู ผมไม่เคยฝึก MMA มาก่อนเลย แต่ถ้าถามว่าอยากสู้กับใคร ผมอยากให้เป็น ConorMcGregor เพราะผมคิดว่าผมเอาชนะเขาได้ อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ ConorMcGregor ก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับ หลังจากที่เขาบาดเจ็บก็คือขาหักในไฟต์ล่าสุดนะครับจากการปะทะกับดัสตินโพริเยครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และคาดว่ายังต้องรักษาตัวอีกนานครับกว่าจะได้กลับคืนสังเวียน อีกทั้งคอนเนอร์และก็ซูเปอร์บอนต่างอยู่กันคนละสังกัด และคนละรุ่นน้ำหนักนะครับ โดยที่คอนเนอร์เนี่ยอยู่ในรุ่นที่ใหญ่กว่าซูเปอร์บอน1รุ่น การมาเจอกันครั้งนี้ก็คงต้องเจรจากันยาวครับ แต่หากเกิดขึ้นจริงในอนาคตนะครับ เชื่อว่าวงการกีฬาการต่อสู้ต้องสั่นสะเทือนไปทั่วโลกอย่างแน่นอน ส่วนตัวผมนะครับเป็นมุมมองที่คิดว่าน่าจะดีมากๆครับ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ การที่ซุปเปอร์บอนได้ชกกับเปโตรเซียนนะครับก็นึกว่าใหญ่แล้ว แต่ว่าถ้าเขาได้ไปชกกับแม็คเกรเกอร์ครับคงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะว่าเราก็รู้ครับว่าเม็ดเงินทางฝั่ง UFC เนี่ยค่าตัวจ่ายกันทีหลักร้อยล้านก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากคู่นี้เกิดขึ้นครับแฟนๆทางฝั่ง UFC ก็ต้องมาติดตามศึกนี้อย่างแน่นอน และก็จะทำให้ได้รู้จักนักมวยไทยมากขึ้นครับ แล้วก็จะเป็นผลดีต่อวงการมวยของประเทศไทยนะครับ พูดถึงในเชิงการชกนะครับ ConorMcGregor เองก็มี basic พื้นฐานของมวยสากลแล้วก็ KICKBOXING ครับรวมทั้งมวยปล้ำอยู่ ส่วนซูเปอร์บอนก็อย่างที่เราทราบครับลูกเตะของเขานั้นไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอน ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ศึกนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับก็คือกระแสของแฟนๆนี่แหละครับว่าอยากจะดูมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับเพื่อนๆคิดว่าผลจะเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันมาดูข้างล่างครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai ด้วยครับสำบายดีมีแห้งสุภูสุคนครับ